ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครูทีปฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ ครูทีปพามาที่บึงหางขยงนะครับ ไม่ได้ไป ไม่ได้ลงในแม่น้ำนะครับวันนี้มีภารกิจนะครับเลยไม่ได้ ไป ที่หมายกองกวดนะครับ วันนี้มาอยู่ที่บึงหางขยงนะครับ บึง ออยู่ใกล้บ้านนะครับ ขับออกมาประมาณกิโลเดียวก็ถึงบึงแล้ว ในมาบึงหางขยงเนี่ยจะมีสามบ่อนะครับ ตรงที่อยู่เนี่ยเป็นระหว่างบ่อที่หนึ่งกับบ่อที่สองนะครับ ส่วนบ่อที่สามจะเป็น วัดหางขยงนะครับ เป็นบ่อของวัดหางขยงก็ห้ามห้ามห้ามจับนะครับ บึงนี้ก็ไม่ได้มานานมากนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยุบลงไปเยอะไม่รู้ว่า ปลาจะมีเข้ามากินหรือเปล่านะครับ แต่ ในบึงเนี่ยปลาเยอะนะครับ พวกปลามีสารพัดชนิดนะฮะแต่ไม่รู้ว่า วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เพราะไม่มีใครมาตกเลย ไม่รู้ว่าปลาปลาไม่เข้าหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่ข่ายก็ไม่มีนะ ไม่มีข่ายลง นะฮะเดี๋ยวมา ชมบรรยากาศกันครับ นี่ฮะ นี่บรรยากาศ นี่บ่อบ่อที่หนึ่งนะครับนี่บ่อที่หนึ่ง บ่อที่หนึ่งจะไป ติดกับถนนนะครับ ถนนสาย ที่ไปพกไปดอนแตงนะครับ สายนี้จะไปผ่านวิทยาลัยเกษตรดอนแตง นี้ เป็นบ่อที่สองนะครับ เลยถัดไปบ่อหนึ่งตรงนู้นก็จะเป็นอ่าเป็นบ่อวัดหางขยงนะครับ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไว้ แปดคันนะครับ นี่ นี่ สามคัน ตรงนี้ สองคัน แล้วก็แถบตรงนู้นอีก กกต้นไม้นู้นอีกสามคันครับ เดี๋ยวมา ตาม ลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เงียบมากเลย ปลาขึ้นก็ยังไม่เห็นมีขึ้นเลย ไม่รู้จะมีตัวกินหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวยังไงจะ ส่งผลงานให้ชมนะครับ